เปิดโพล 10 อันดับ smartphone ที่แรงที่สุดกลางปี 2024 และชิปเซ็ตมือถือที่แรงที่สุดในปี 2024 ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง neotech_THailand ก็จะชวนทุกคนมาดูอันดับ smartphone ที่แรงที่สุดในช่วงกลางปี 2024 นี้นะครับ ซึ่งมีการจัดอันดับโดย Antutu Benchmark เกณฑ์การจัดอันดับนะครับ จะแบ่งออกเป็น 4 หมวดหมู่ นั่นก็คือหมวดของ CPU หรือผลทดสอบการประมวลผลผ่านการรันชุดคำสั่ง หมวดของ GPU นะครับ เป็นการทดสอบการประมวลผลเกี่ยวกับกราฟิก หมวดของ MEM นะครับ เป็นการทดสอบความเร็วในการอ่านเขียนของ RAM และ ROM และหมวดของ UX เป็นการทดสอบความเร็วด้านการใช้งาน โดยการจำลองสถานการณ์การใช้งานจริง ซึ่งผลรวมคะแนนของแต่ละหมวดนี้ จะชี้ให้เห็นว่า smartphone Android แต่ละรุ่นมีประสิทธิภาพหรือความเร็วของฮาร์ดแวร์อยู่ในระดับใด ทำให้ผู้ที่ลังเลนะครับสามารถตัดสินใจเลือกซื้อ smartphone รุ่นนั้นๆได้ดีขึ้น และในการจัดอันดับนี้นะครับจะเป็นการจัดอันดับของ smartphone Android เท่านั้น ส่วน smartphone ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS หรือของ Apple นะครับจะมีการจัดหมวดหมู่ในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งไม่รวมอยู่ในการจัดอันดับนี้ และสำหรับ 10 smartphone Android ที่แรงที่สุดในช่วงกลางปี 2024 จะมีรุ่นไหนบ้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับสำหรับอันดับ 10 นั่นก็คือ iQOO Neo 9 ซึ่งจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 โดยคะแนน CPU นะครับจะอยู่ที่ 392,389 คะแนน คะแนน GPU นะครับจะอยู่ที่ 603,295 คะแนน คะแนน MEM นะครับจะอยู่ที่ 310,704 คะแนน และคะแนน UX นะครับจะอยู่ที่ 287,289 คะแนน รวมคะแนนทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ 1,593,677 คะแนน เรียกได้ว่ามือถือราคาไม่ถึง 20,000 นะครับ แต่ว่าติดท็อป 10 ได้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว อันดับ 9 นะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy S24 Plus ที่ใช้ชิปเซ็ต Exynos 2400 โดยคะแนน CPU นะครับจะอยู่ที่ 411,315 คะแนน GPU นะครับจะอยู่ที่ 600,716 คะแนน MEM นะครับจะอยู่ที่ 320,073 และคะแนน UX นะครับจะอยู่ที่ 284,606 รวมคะแนนนะครับจะอยู่ที่ 1,617,710 คะแนน อันดับ 8 นั่นก็คือ HONOR Magic 6 Pro โดยมีคะแนน CPU อยู่ที่ 303,202 คะแนน GPU นะครับอยู่ที่ 733,145 คะแนน MEM อยู่ที่ 166,854 คะแนน คะแนน UX อยู่ที่ 248,058 คะแนน รวมคะแนนนะครับจะอยู่ที่ 1,621,259 คะแนน อันดับ 7 Samsung Galaxy S24 Ultra โดยใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 ซึ่งทำคะแนน CPU นะครับได้ที่ 443,567 คะแนน คะแนน GPU นะครับอยู่ที่ 672,919 คะแนน คะแนน MEM นะครับอยู่ที่ 376,456 คะแนน และคะแนน UX นะครับอยู่ที่ 300,404 คะแนน รวมคะแนนทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ 1,793,346 คะแนน อันดับ 6 ก็คือ OnePlus 12 ซึ่งใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ โดยทำคะแนน CPU ไว้ที่ 389,733 คะแนน คะแนน GPU นะครับอยู่ที่ 798,652 คะแนน คะแนน MEM นะครับอยู่ที่ 362,705 คะแนน และคะแนน UX อยู่ที่ 294,242 คะแนน รวมคะแนนทั้งหมดนะครับจะเท่ากับ 1,845,332 คะแนน อันดับ 5 นะครับ นั่นก็คือ xiaomi 14 โดยใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 ซึ่งทำคะแนน CPU นะครับอยู่ที่ 427,143 คะแนน คะแนน GPU นะครับจะอยู่ที่ 805,171 คะแนน คะแนน MEM นะครับจะอยู่ที่ 388,984 คะแนน และคะแนน UX นะครับจะอยู่ที่ 317,351 คะแนน รวมคะแนนทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ 1,938,649 คะแนน อันดับ 4 นะครับ พี่ใหญ่ xiaomi อย่าง xiaomi 14 Ultra ซึ่งใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 เช่นกันนะครับ โดยทำคะแนน CPU ที่ 426,181 คะแนน คะแนน GPU นะครับจะอยู่ที่ 811,301 คะแนน คะแนน MEM นะครับจะอยู่ที่ 396,548 คะแนน คะแนน UX นะครับจะอยู่ที่ 317,873 คะแนน รวมคะแนนทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ 1,951,903 คะแนน อันดับ 3 นั่นก็คือ iQOO 12 โดยมีคะแนน CPU นะครับอยู่ที่ 429,810 คะแนน คะแนน GPU นะครับอยู่ที่ 862,850 คะแนน คะแนน MEM นะครับอยู่ที่ 402,214 คะแนน และคะแนน UX นะครับอยู่ที่ 8,162 คะแนน รวมคะแนนทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ 233,036 คะแนน อันดับ 2 นะครับ นั่นก็คือ Red Magic 9 Pro โดยมีคะแนน CPU อยู่ที่ 453,258 คะแนน คะแนน GPU นะครับอยู่ที่ 902,392 คะแนน คะแนน MEM นะครับอยู่ที่ 384,248 คะแนน คะแนน UX นะครับจะอยู่ที่ 334,995 คะแนน รวมคะแนนทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ 2,074,893 คะแนน มาถึงอันดับ 1 นะครับ นั่นก็คือ ASUS ROG 8 Pro โดยมีคะแนน CPU นะครับอยู่ที่ 466,396 คะแนน คะแนน GPU นะครับจะอยู่ที่ 865,562 คะแนน คะแนน MEM นะครับอยู่ที่ 46,965 คะแนน และคะแนน UX นะครับจะอยู่ที่ 373,825 คะแนน รวมคะแนนทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือ 2,112,748 คะแนน จาก Ranking Smartphone Android ช่วงกลางปี 2024 นี้นะครับ อาจจะเรียกได้ว่า 3 อันดับแรกนะครับ ยังคงครองตลาด Gaming Phone ได้เป็นอย่างดี ส่วนทางฝั่งระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ อันดับที่ดีที่สุดนั่นก็คือ iPhone 15 Pro โดยทำคะแนน CPU ได้ 375,967 คะแนน คะแนน GPU นะครับทำได้ 532,333 คะแนน คะแนน MEM นะครับอยู่ที่ 266,625 คะแนน คะแนน UX จะอยู่ที่ 341,206 คะแนน รวมคะแนนทั้งหมดนะครับได้ 1,516,131 คะแนน รองลงมานะครับจะเป็น iPhone 15 Pro Max โดยคะแนน CPU นะครับจะอยู่ที่ 371,902 คะแนน คะแนน GPU นะครับจะอยู่ที่ 517,221 คะแนน คะแนน MEM นะครับจะอยู่ที่ 259,260 คะแนน และคะแนน UX นะครับจะอยู่ที่ 342,733 คะแนน รวมคะแนนทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 1,491,116 คะแนน ในส่วนนี้นะครับก็แอบแปลกใจนิดนึงนะครับว่าทำไมรุ่น Pro นะครับถึงทำคะแนนทำ performance ได้ดีกว่ารุ่น Pro Max ส่วน 10 อันดับชิปเซ็ตมือถือที่แรงที่สุดนะครับ อันดับ 10 นั่นก็คือ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 นะครับทำคะแนนได้ 71 คะแนน อันดับ 9 Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 ทำคะแนนได้ 83 คะแนน อันดับ 8 Qualcomm Snapdragon 7 Plus Gen 3 ทำคะแนนได้ 85 คะแนน อันดับ 7 MediaTek Dimensity 9200 ทำคะแนนได้ 87 คะแนน ซึ่งเท่ากับ Qualcomm Snapdragon 8s Gen 3 นะครับ ส่วนอันดับ 5 นะครับ นั่นก็คือ MediaTek Dimensity 9200 Plus ทำคะแนนได้ 91 คะแนน อันดับ 4 นะครับ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 ทำคะแนนได้ 99 คะแนน อันดับ 3 นะครับ Samsung Exynos 2400 ทำคะแนนได้ 106 คะแนน อันดับ 2 Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 ทำคะแนนได้ 127 คะแนน และอันดับ 1 MediaTek Dimensity 9300 ทำคะแนนได้ 131 คะแนน ซึ่งก็เรียกได้ว่าปีนี้นะครับ MediaTek มาแรงแซงทุกค่าย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการจัดอันดับของ AnTuTu ในครั้งนี้นะครับ ถูกใจใครๆบ้างหรือเปล่า หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้